สวัสดีชาว Roblox ด้วยนะครับ ผมไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปเพราะว่าขี้เกียจ <laughs> โอเค ต้องขออภัยด้วยนะครับ ที่ไม่ค่อยออกลงให้ทุกคนได้ดูกัน โอเค วันนี้ผมจะมาแจก promo code 2021 นะครับ โอเค ใครที่เล่น Roblox ก็จะรู้จักกันนะครับว่า promo code อะไร ถ้าอยากชมแล้วไปดูกันเลย ขั้นแรกเราเข้า Google หรือว่าเข้า Google Home ดีกว่า คือเข้า Google Home นะครับ แต่ว่าของผมเนี่ยเข้าไอ้นี่ดีกว่า Google ดีกว่า ปึ๊บ แล้วก็ไปที่ตัวพิมพ์นะครับ แล้วก็พิมพ์ว่า Roblox มี Roblox promo code ไม่ใช่ นี่ คำว่า promo code ตามผมเลยนะ นี่ ตามข้างบนที่ผม เขียนให้ดูเลย แล้วก็ไปที่อันแรกเลยครับ ปึ๊บที่เว็บแรกเลย แล้วก็รอไปก่อนนะครับ อาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึงก็ขออภัยด้วยนะครับ โอเค เข้ามาก็จะเจอกับหน้าต่างนี้นะ แต่สำหรับใครที่ยังไม่ได้ล็อกอิน Roblox เว็บไซต์พวกนี้นะครับ ก็ไปล็อกอินกันเลยนะครับ โอเคสำหรับใครที่ล็อกอินแล้วอะไรพวกนี้นะครับ ให้เราอ่านให้รู้เรื่องก่อนนะ หรือไม่ต้องอ่านก็ได้นะ เพราะว่า บางคนก็ทำไม่ได้เพราะว่าหมดอายุนะ บอกย้ำไว้เลยนะ ของหมดอายุใช้ไม่ได้นะทุกคน โอเค นะทุกคน โอเค โค้ดแรก ก็อันนี้แหละครับ นี่ ตามผมเลยนะ แล้วก็ ปึ๊บปึ๊บ มีประมาณนี้นะ แล้วก็เราก็กดถ่ายถอนครับ ปึ๊บ แต่อันนี้ผมใส่ไปแล้วนะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะแลกรหัสไปแล้ว เพราะว่าผมแลกไปแล้ว รหัสสองก็จะเป็นอันนี้นะครับ โอเค พิมพ์ตามผมเลยนะ โอเคนะ โอเคนะทุกคน แล้วก็ DU 2021 ปึ๊บ แล้วก็กดถ่ายถอนครับ ตรงนี้แต่อันนี้ผมแลกไปแล้วนะทุกคน โอเค รหัสต่อไปก็เป็นรหัสนี้นะเพิ่งมาเร็วๆนี้เอง แล้วก็กดถ่ายถอนครับ นี่แต่อันนี้มันจะบอกว่าผมแลกไปแล้วนะ เพราะผมทำไปแล้ว <laughs> โอเคนะครับ หน้าต่อไปนะครับ ก็จะเป็นอันนี้นะครับ แต่ว่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะ เพราะว่าใช่จริงๆหรือเปล่า เพราะว่าอันนี้ผมเคยใส่แล้วมันได้นะครับ แต่ตอนนี้ไม่ได้แล้วอันนี้ก็ไม่รู้ด้วยนะครับ ว่ามันหมดอายุแล้ว หรือว่า ยังไม่หมดนะ แค่ผมใส่ไม่ได้ก็ผมก็ไม่รู้นะครับ ก็ขออภัยด้วยนะ โอเค ต่อไปก็คือโค้ดต่อไปนะครับ โอเค รหัสต่อไปก็จะเป็นรหัสนี้นะครับ อันนี้ผมแลกไปแล้วนะครับ โอเค เราไปดูของทั้งหมดที่เราได้กันเลยครับ โอเคนะครับทุกคนเราก็อยู่ในอวตารนะครับ ขั้นแรกของที่เราได้ชิ้นแรกนะครับ ก็ ชิ้นแรก ที่อยู่ใกล้เราเลยก็ไปที่ หน้าตาครับ นี่แว่นตาเราก็จะได้แว่นตานี้มานะ ที่ผมใส่ให้ดูอยู่นี่ไง ก็จะเป็นแว่นตาแบบสีขาวๆแบบนี้นะครับ โอเค นี่ที่ผมชี้ให้ดูอยู่เนี่ยก็คือของที่เราได้นะ เป็นชิ้น ใหม่ล่าสุด แล้วก็ไปที่สัตว์เลี้ยงนะครับ สัตว์เลี้ยงแล้วก็จะได้เป็นโคล่าอันนี้นะครับ อันแรกก็จะเป็นสัตว์เลี้ยงโคล่าอันนี้ แล้วก็ อันสองใช่ไหมครับ ก็จะได้เป็นนกแก้วสีฟ้านี่ครับ โอเคนะ โอเค แล้วก็ไปที่กระเป๋าครับ กระเป๋า นี่ไงเราก็จะได้เป็น อันแรกก็จะเป็นไอกระเป๋าคอมแบบนี้ครับ นี่ แล้วก็อันสุดท้ายก็จะเป็นอันนี้นะ นี่กระเป๋าสีฟ้าแบบนี้นะ ที่ผมบอกว่ามันได้ ที่จริงมันได้ แต่ว่านี่แหละ อันนี้ที่ผมใส่แล้วมันได้นะครับ แต่ที่ผมโชว์ไว้ดูและตอนนี้ผมมาใส่มันไม่ขึ้นว่ารหัสแรกไปแล้วนะครับ มันขึ้นว่าส่งเสริมสินค้าไม่ถูกต้องนะครับ ยังไงก็ ถ้ารู้ว่าผมใส่ผิดก็คอมเมนต์บอกไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย